มาดูพฤติกรรมการบริโภคของอาหารของเราทุกๆวันนี้นะคะ อาหารประเภทแฮมไส้กรอกเบคอน คนไทยมีแนวโน้มบริโภคเพิ่มสูงขึ้นค่ะ เพราะว่าอาหารประเภทนี้หาซื้อทานได้สะดวกนะคะ แต่ว่าส่วนประกอบของอาหารประเภทนี้มีสารชนิดหนึ่งที่เรียกว่าสารโซเดียมไนไตรท์เพื่อที่จะคงสภาพกลิ่นและสีไว้ให้ได้นานค่ะ มาตรฐานอาหารในต่างประเทศรวมทั้งประเทศไทยกำหนดปริมาณอนุญาตให้ใช้สารชนิดนี้ได้นะคะ แต่ว่าที่น่าเป็นห่วงก็คือถึงแม้ปริมาณที่ผู้ผลิตใช้ไม่เกินกฎหมายกำหนด แต่ด้วยพฤติกรรมการบริโภคที่เปลี่ยนไปรับประทานมากเกินกว่าปกติ ก็อาจจะมีโอกาสสูงที่จะส่งผลต่อเนื่องกับร่างกายจากสารประกอบอาหารในอนาคตค่ะ
นี่เป็นตัวอย่างไส้กรอกรมควันในท้องตลาด แม้ระบุว่าใช้วัตถุเจือปนอาหาร แต่ไม่มีรายละเอียดแจ้งว่าเป็นชนิดใด ปริมาณผสมในอาหารเท่าไหร่ และผู้บริโภคควรบริโภคแค่ไหนจึงไม่เป็นอันตราย โซเดียมไนไตรท์มีลักษณะเป็นผลึกสีขาวคล้ายน้ำตาลทราย ใช้ใส่ลงไปในอาหารประเภทเนื้อสัตว์หมัก เช่นไส้กรอก แฮม เบคอน แหนม กุนเชียง หรือไส้กรอกเปรี้ยว เพราะมีคุณสมบัติช่วยคงสภาพ สี และกลิ่นของไส้กรอกที่มีกลิ่นเฉพาะไว้ได้นาน แต่หากได้รับสารชนิดนี้ในปริมาณมากเกินไป ก็มีอันตรายเช่นกัน เพราะสารชนิดนี้เมื่อไปทำปฏิกิริยากับสารเคมีในเนื้อสัตว์ อาจก่อให้เกิดโรคชนิดเฉียบพลัน และโรคเรื้อรังเช่นมะเร็ง
แต่บริโภคบ่อยๆเนี่ยจะเกิดอะไรจะเกิดพิษเรื้อรัง ซึ่งพิษเรื้อรังเนี่ยเกิดจากการที่ไนไตรท์ทำปฏิกิริยาขึ้นในร่างกาย แล้วเกิดเป็นกรดเป็นกรดไนตรัสขึ้นมา พอกรดเนี่ยลงไปในกระเพาะกรดลงไปในกระเพาะแล้วเกิดเป็นกรดขึ้นมาเป็นกรดไนตรัส ทีนี้พอเวลาเราทานอาหารที่เป็นโปรตีนเข้าไป ตัวไนตรัสตัวกรดอันนี้เนี่ยจะไปทำปฏิกิริยากับตัวโปรตีนทำให้เกิดไนโตรซามีน ไนโตรซามีนเนี่ยเป็นตัวที่ก่อให้เกิดมะเร็งได้ อันนี้นี่ถ้าเรากิน ไนไตรท์เยอะๆสะสมนานๆเนี่ยมันก็ค่อยๆทำปฏิกิริยาไป แล้วทุกวันเราก็กินมีการกินโปรตีน กินเนื้อสัตว์เข้าไป มันก็ไปเกิดปฏิกิริยาระหว่างโปรตีนกับกรดไนตรัสที่เกิดขึ้นจากในจากจากไนไตรท์ตัวนี้เนี่ยมันก็ทำให้เกิดไนโตรซามีน ก็จะทำให้เสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งได้
เกาหลีมีกฎหมายควบคุมปริมาณการใช้โซเดียมไนไตรท์ต่ออาหาร หนึ่ง กิโลกรัม ต้องใช้ไม่เกิน เจ็ดสิบ มิลลิกรัม สหภาพยุโรปให้ใช้ได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม ขณะที่ประเทศไทยประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องวัตถุเจือปนอาหารกำหนดไว้ไม่ให้ใช้เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัม อย่างที่บอกไปนะคะว่าการเลือกใช้สารไนไตรท์ใส่ลงไปในผลิตภัณฑ์ประเภทแฮมหรือว่าไส้กรอกนั้น ผู้ผลิตส่วนใหญ่มักไม่ค่อยระบุปริมาณที่ใช้แจ้งให้กับผู้บริโภคได้รับทราบค่ะ ส่วนใหญ่จะระบุเพียงแค่ว่ามีการใช้วัตถุเจือปนอาหารอยู่ในผลิตภัณฑ์เท่านั้นนะคะ ไทย พี บี เอส จึงขอความร่วมมือจากคณะอุตสาหกรรมเกษตรสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เพื่อที่จะทดสอบปริมาณของสารไนไตรท์ที่ตกค้างอยู่ในไส้กรอกค่ะ โดยสุ่มตัวอย่างนะคะ จากไส้กรอกที่วางขายอยู่ตามตลาดแล้วก็ตามหน้าโรงเรียนค่ะ การทดลองในครั้งนี้จะทำให้เราทราบว่าปริมาณของไนไตรท์ที่ตกค้างอยู่ในไส้กรอกนั้น จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพของผู้บริโภคหรือไม่ค่ะ นักศึกษาคณะอุตสาหกรรมเกษตรใช้วิธีวัดปริมาณไนไตรท์ที่ตกค้างในไส้กรอกด้วยการดูการเปลี่ยนแปลงของสี เริ่มจากหั่นตัวอย่างไส้กรอกที่ซื้อมาเป็นชิ้นเล็กๆจำนวน ห้า กรัม ปั่นให้ละเอียด จากนั้นนำไปผสมกับน้ำกลั่นให้ไนไตรท์ละลายในน้ำ จากนั้นเข้ากระบวนการคัดกรองส่วนใส เพื่อนำไปคำนวณปริมาณไนไตรท์ด้วยเครื่องวัดการดูดกลืนแสง เมื่อเครื่องแสดงผลที่วัดได้ แต่ยังไม่สามารถสรุปได้ เพราะเป็นการวัดจากน้ำหนักไส้กรอกเพียง ห้า กรัม
เอาไปวัดที่เครื่องดูดกลืนแสงเมื่อกี้เราได้มาในปริมาณสักเท่าไหร่คะ
ครับ ประมาณ ศูนย์จุดสาม ครับแล้วก็ค่า
อืม
ศูนย์จุดสาม ที่เราได้เนี่ย เราจะมาเปรียบเทียบกับการมาตรฐานที่เราได้เตรียมไว้แล้วเมื่อสักครู่นะครับ
ค่ะ
ก็เมื่อนำค่า ศูนย์จุดสาม มา
ค่ะ
มาดูที่กราฟครับ เส้นตรง
ค่ะ
ก็จะตกที่ประมาณ หก ไมโครกรัม
อืมค่ะ
นะครับ แล้วก็จะเอาปริมาณไนไตรท์ หก ไมโครกรัมเนี้ยไปคำนวณย้อนกลับเป็นปริมาณไนไตรท์ตกค้างในเนื้อในผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์
ค่ะ
หนึ่ง กิโลกรัมครับ
เมื่อนำไปคำนวณเปรียบเทียบกับน้ำหนักไส้กรอก หนึ่ง กิโลกรัมแล้ว ได้ผลว่าไส้กรอกที่นำมาทดลองมีปริมาณไนไตรท์ตกค้างอยู่ หนึ่งร้อย มิลลิกรัม ซึ่งแม้ว่าไม่เกินเกณฑ์ที่ประกาศกระทรวงสาธารณสุขกำหนดไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัม แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ
วิธีการที่ดีคือถ้าเราไม่ได้บริโภคนะคะเป็นประจำต่อเนื่องทุกๆวันนะคะการสะสมของอนุมูลอิสระเหล่านี้นะคะที่ได้จากไนไตรท์เนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นอันตรายต่อร่างกายเรานะคะฉะนั้นคำแนะนำก็คือเราทานได้ค่ะแต่ว่าเราอย่าทาน ต่อเนื่องทุกวันนะคะเราพยายามทานอาหารให้หลากหลายผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์มีเยอะแยะเลยเราก็ทานให้หลากหลายขึ้น
ปริมาณการควบคุมการใช้ไนไตรท์ของแต่ละประเทศ เป็นการกำหนดโดยคำนวณจากภาวะการรับประทานในระดับปกติ แต่ผู้บริโภคจะเสี่ยงได้รับอันตรายต่อสุขภาพได้ไม่ยาก หากรับประทานในปริมาณมาก หรือทานเป็นประจำ ขณะเดียวกัน ประกาศกระทรวงสาธารณสุขที่กำหนดไว้เพียงปริมาณที่อนุญาตให้ใช้กำลังอยู่ระหว่างการปรับแก้ บังคับให้ผู้ประกอบการต้องแจ้งชื่อและปริมาณของสารไนไตรท์ไว้ที่ผลิตภัณฑ์ เพื่อให้ผู้บริโภคทราบก่อนรับประทาน วรลักษณ์อิสรางกุล ณ อยุธยา ไทย พี บี เอส รายงาน